รถเข้าใหม่ Nissan Navara 4 ประตู Black Edition รุ่นปี 2019 ครับผม เอาละฮะกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับ Nissan Navara Black Edition 4 ประตูรุ่น 2019 นะครับผมเป็น 2.5e นะครับเกรดนี้ต้องบอกเลยว่าออปชันนี้มาฟูๆครบๆเลยนะครับผมพร้อมทั้งซุ้มล้อแล้วก็นี่สติ๊กเกอร์แต่งแบบหล่อๆแบบนี้เลยทั้งฝากระโปรงทั้งด้านข้างนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นโลโก้ของตัว Black Edition ซึ่งเป็นในรุ่นของเขานั่นเองนะครับผมและรุ่นนี้นะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างก็ตามผมมาเลย เอาละครับอย่างเช่นเคยนะผมก็จะพาคุณลูกค้ามาไล่ดูสเปคจากภายนอกกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime อยู่ด้านบนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านในโคมเดียวกันนะครับผมลงมาด้านล่างนะฮะจะเจอกับตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอด multi-reflector นะครับพร้อมคิ้วที่เป็นคิ้วไฟตัดหมอกแบบเป็นสีดำ piano black เนาะส่วนโคมภายในของเขาจะเป็นดำด้านนะฮะ ไล่มาตรงกลางนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black รอบนี้เลยนะครับพร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางนี้จะเป็นเขาเรียกตะแกรงแบบเป็นเทาเป็นดำด้านนะครับตัวนี้เป็นดำด้านแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสี เขาเรียกแบบสีดำ piano black เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีสติ๊กเกอร์คาดเป็นสีส้มนะครับให้มันดูตัดกับตัวสีของตัวรถนะครับผม ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะทำมาได้กลมกลืนและลงตัวเลยทีเดียวนะครับไล่มาทางด้านข้างนะครับนี่ตามผมมาต่อเลยนี่ฮะมีซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับพร้อมกับตัวล้อแม็ก นะครับผมนี่ก็เป็นแบบสีเขาเรียกเป็นดำดำล้วนนะไม่ได้ปัดเงาหรือว่าอะไรนะครับสเปคเดิมจากโรงงานจะอยู่ที่ 255/60 R18 นะครับหรือว่าแม็กขอบ 18 นั่นเอง นะครับผมคิ้วบันไดนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์คาดมาให้หมดเลยนะครับเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตรงประตูด้านข้างนะครับคนขับก็จะเป็น เป็นชื่อรุ่นและตัวเครื่องยนต์นะครับผมเป็น 2.5 DDTI นะฮะ VGS Turbo นะครับผม ไล่มาเลยนี่ก็มีสติ๊กเกอร์นี้รอบคันเลยนะฮะนี่ Black Edition ก็จะเป็นในเกรดรุ่นของเขา นะครับด้านหลังนะครับมีการตกแต่งตัวไฟท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคิ้วสีเทาเป็นสีดำด้านนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นเกรดรุ่นของเขานะครับก็ต้องบอกว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะกลมกลืนลงตัวดูแบบเป็นสปอร์ต หน่อยๆเลยแหละคันนี้ ดูสายลุยๆหน่อยคันนี้ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบแบบสเปคของคันนี้มากเลยนะฮะ นี่แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะครับนี่ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับเป็น ดำด้านแปะมาให้เหมือนกันนะครับมีคิ้วตรงกลางให้ตรงด้านข้างให้ด้วยนะครับผม โอ้กลมกลืนสวยงามตัดกับสีแดงมากนะครับสีดำ ตัดกันรถก็จะเด่นขึ้นนะครับ ก็จะได้ความแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับ DDTI VGS Turbo นะครับ ก็คือเป็นตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะครับ ก็เป็น เครื่องของนิสสันที่ทำมาแบบมีเทอร์โบติดมาด้วยนะครับ เรื่องของกำลังนะครับ อัตราเร่งก็ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าสบายๆนะครับลุยได้ปกตินะครับ สายลุยขับไปทำงานขับออกต่างจังหวัดออกทริปเนี่ยผมมองว่าครอบคลุมนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ เรื่องการสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างจะบอกว่าไม่น่าจะกินมากขนาดนั้นเพราะว่าไม่ใช่เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นเครื่อง 2,500 ก็จะได้ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองที่ลดลงนะครับผม นี่ ABS ก็มีให้ครบถ้วนเลย แล้วก็โครงสร้างต่างๆ อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่ผมให้ดูแล้วว่าเดิมๆหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตต่างๆ ไม่เคยถูกไขเลยนะครับผม รอยอาร์คต่างๆคานทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับนี่พาไล่ดูเลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมหมดเลยนี่ฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับอย่างที่บอกเลยทุกคันที่ผมรีวิวนะฮะการันตีได้ว่ารถไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยย้อมแมวแน่นอนนะครับ เดิมๆสภาพไหนสภาพนั้นเลขไมล์บอกตามจริงนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผม ก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับ ผมก็จะพามาดูในส่วนของตัวนี้เลยพรมกระดุมฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องมาทำเองให้เสียเวลาออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ รอบคันทั้งหน้าทั้งหลังสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าดูแบบหรูหราสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับคันนี้นะได้ไปนี่ไม่ต้องมานั่งทำให้เสียเวลาออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับผมถอดแยกเป็นชิ้นส่วนมาซักมาทำความสะอาดตากแดดได้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็มีทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม scuff plate นี่ก็ลืมให้ดูนะครับมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ลืมพาลูกค้าดูนี่ wrap หลังคาดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่พาไปดูชัดๆนะครับผม นี่ฮะเป็นตัด นะครับ เป็นหลังคาดำขึ้นมาอีก ก็ต้องบอกว่า เป็นบอกว่า two-tone ก็ไม่แปลกนะคันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นรถ two-tone สีแดง two-tone นะครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชันภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ทีนี้เราก็อยู่ภายในกันแล้วนะครับ ผมก็จะพามาดูออปชันต่างๆนะครับ ว่ารุ่นนี้มีอะไรติดมาบ้างนะครับ ก็จะเริ่มกันที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรืองแสงนะครับ เหมือนกับรุ่นที่เป็นนาวาร่าตัวปี 19 ที่เป็น cab ก็ออปชันเดียวกันนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับดึงออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับ cruise control มาให้แล้วอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายใช้ควบคุมตัววิทยุตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นออปชันที่ติดมาให้ถือว่า ไม่น้อยนะ มี cruise control มาให้ด้วยเป็นในรถกระบะที่เป็น4ประตูของตัวนาวาร่าเนี่ยนะครับตัว cab เขาก็มีมาให้แล้วค่อนข้างจะไม่งกสเปคเลยนะครับ ก็ให้มาฟูๆเลยนะฮะส่วนตรงกลาง นะครับ ตัวนี้เป็น หน้าจอปกตินะไม่ใช่เป็นหน้าจอมัลติมีเดียที่สัมผัสได้หรือว่าอะไรเป็น สัมผัสไม่ได้ต้องมานั่งหมุนเอานะครับผมขึ้นอยู่กับการใช้งานนะเปิดปิดเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับก็จะเป็นแผงแอร์แบบอัตโนมัตินะครับแบบหมุนปกติได้เลยนะครับผมเรื่องของแอร์ก็เป็นกึ่งอัตโนมัติดีกว่าไม่ใช่แอร์ออโต้นะแอร์ออโต้คือกดกึ๊กเดียวเขาปรับให้เราเองอันนี้ไม่เราต้องมากดเปิดปิดเองนะครับความเย็นก็ปรับเองนะครับแต่ว่าปุ่มเขาก็ทำมาแยกชัดเจนดีนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 2005 เกียร์ 6 สปีดนะครับเกียร์ถอยอยู่ขวาล่างนะครับข้อดีของเกียร์ 6 สปีดก็คืออัตราเร่งนะ ต้องบอกว่าทดรอบได้มากขึ้นดีกว่าแล้วก็รอบเดี๋ยวมันก็ไม่จัดจนเกินไปไม่สูงจนเกินไปก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้นะครับในส่วนของเกียร์ 6 สปีดนะครับผมส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าช่องหลอกที่ทำมาเผื่อติดตั้งอะไรเพิ่มเติมก็ตรงนี้ก็ดึงออกแล้วเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นดำด้ายส้มนะครับตัดมาให้มันดูเป็นความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังดำได้เป็นดำได้ส้มเหมือนกันนะฮะแล้วก็แอร์หลังมีมาให้แล้วนะครับผมมีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ด้วยก็แปลกดีนะฮะเอาไว้ด้านล่างนะครับไม่ต้องกลัวเลอะเทอะหกก็หกข้างล่างนะฮะ <laughs> โอเคนี่ขำๆนะครับผมก็ครบดีนะมีแอร์หลังมาให้นะครับแล้วก็คอนโซลนี้ก็ต้องบอกว่าดูเรียบง่ายดีตรงนี้ก็จะมีเหมือนช่องใส่ของนะนี่อันนี้เป็นป้ายรถเข้าใหม่เลยเห็นไหมฮะนี่มาปุ๊บรีวิวปั๊บนะฮะอันนี้ก็เป็น ในส่วนของตัวช่องเก็บของวางของได้ก็จะมีอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับเผื่อเป็นช่องจุดบุหรี่ไปซื้อที่ชาร์จแบตหรืออะไรมาก็ใส่ได้ตรงนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายในการใช้งานของแต่ละบุคคลนะเนาะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าให้ออปชั่นมาค่อนข้าง full ทีเดียวนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับผมทีนี้ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับว่าผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าตัวนี้ราคาเป็นยังไงเลขไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้ก็พาดูแล้วนะครับ 43,000 กิโลนะครับผมเห็นชัดเจนเลยนะฮะยังไม่ถึง 50,000 เลยนะครับผมโอเคทีนี้ในเรื่องของ detail ผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับมา เอาละครับผมสำหรับ Nissan Navara คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น 2.5e นะครับเป็น 4 ประตูนะครับ Black Edition นะครับจาก Nissan นะครับตัวนี้นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะ 545,000 บาทก็จะได้ออปชั่นแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับต้องบอกว่า Nissan Navara เนี่ยเป็นรถกระบะทางเลือกที่ราคาไม่สูงมากนะครับถ้าเกิดไปเทียบกับอีซูซุหรือว่าทางโตโยต้าอย่างเงี้ยก็จะราคาก็จะต่างกันค่อนข้างจะ หลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับเกือบจะถึงแสนก็มีบางคันแล้วแต่เกรดนะครับผมแต่คันนี้ใครกำลังมองหากระบะไว้ใช้งานราคาไม่แพงมากได้4ประตูด้วยแล้วก็ออปชั่นเต็มๆแบบนี้แล้วก็แต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกให้กับคุณลูกค้าได้นะครับผมใครที่สนใจครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0802522670 นะครับหรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ใส่ในช่องเพิ่มเพื่อนหรือว่าเป็นช่อง ID Line ก็ได้หรือว่าช่องเบอร์โทรก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมชื่อกรรถสวย by เพชรยนต์ผมก็จะมารีวิวรถสวยๆให้ดูแบบนี้ตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมก็จะได้รู้นะครับว่า ส่วนไหนที่ควรปรับปรุงหรือว่าควรจะ รีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าลูกค้าโทรเข้ามาหรือคอมเมนต์มาเนี่ยผมยินดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่โทรมาผมก็เหงาแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ โอกาสหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนให้ดูอีกก็ขอติดตามผมไว้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ